นี่เขาเจ้า
เอาเด้ อเสียใจคม กราบก้มประนมน้อมนวลบาทบอกเทวาเมืองเวนอยู่ในเด่นที่ สีสีเด้ อสีสีเข้า สีเข้า
เอาบุญเอาคุณ นะ เอาก้อนนั่นนะ อยู่คนละจุดเออ
พินจุกสิบนิ้วของผู้ขาขอกราบขอไหวเด้อคุณแม่เด้อลังเตือผิดพลาดเกินไปขอประทานอภัยน้ำคุณพ่อคุณแม่น้ำผู้บาอาจารย์ของเฮาหลายๆเอาล่ะจังมาเวลานี้พินก็ขออภัยที่ได้ขึ้นบันไดเข้ามาการนำในนาทีล้นหลังคุณผู้ทางสังฆังข้าขอนอมดอกเบี้ยพนมใจเขาเสียงคอนั่นละขอให้เป็นเพียงไก่ให้เป็นดังสีฟองให้เป็นของดังน้ำละที่วังหนองไหล
ชยันโตโพธิยาโมเรสาคยานังนันทิวาสโนเอวังตวังวิสโยโหหิตยาสุสยมังคะเรอปาราทิตปันนังเกสีเสปทวิโภคะเรอภิสุทิตังสุขโนสุโมโหโตจะสุยิทังพระมจาสิสุปทาขินังกายกรรมังวาจากรรมังปทาขินังปนาขินังมโนกรรมังปณิทิเต ปทากินาปนากินานิกัตตวานารพันตาเท ปาทากิเน
แข่งกับกินเขาเพราะถ้าหมอท่านเลยลอง เออลองในเด้อหมอแค้นก็ได้เราแค้นเขาอีกได้ เดี๋ยวไปวังหันคือจัง อาจารย์ท่องจันทร์แม่นบ่น้อยอยู่นั่นเนาะ <laughs> บ่แม่นบ่เนาะ เอาละคือมื้อนี้คุณพ่อเพิ่นท่านเขาท่านป่าที่ท่านแพ้ท่านผ่อนสาธุชนไปก่อนกับพ่อว่าข้ามบุญได้ละลึกถึงคุณในพระพุทธเจ้าได้ท่านน้ำท่านเขานี่เป็นเครื่องบูชาพร้อมกับเจตนาพระซอยมาในมื้อนี้ มาหอดน้องหอดพี่มาเสียบมางั้นมาหอดแล้วกับพากันนั่งเป็นเรียบร้อยพอเอ้ยต่างคนกับต่างมาซอยมาพอมามัวประกาศไปทั้งบ้านโลบ้านนั่นละบ้านนี้ตุ้มพวกน้องพวกพี่ม้วน เอาธรรมดามาเห็นมาต้องงานแขวแก้วเห็นแก้วอ่างส่งงามโดยพอ คนเห็นคนบ่ทักกันในทั้งเสืออยู่เลยแนวนั้นกระบอกงามเป็นก็เกิดโชกรรมเหตุเป็นดินไหนเป็นสัตว์นี้เด็กบอกมาพ่อแล้วกันแก้วหรือขามันดาเราเชื่อแม่ สำหรับน้องนั่นแม่อยู่วันไหนแล้วลาพนังน้องหลบยาพานเจ้านั้นเป็นแม่ห้างหรือว่าเป็นผัวหรือนักเป็นสาวสีเบามีมาไก่บอกเคยใช้เคยแท้บอกเคยเลยกับเรื่องบ้านลูกฉันเมื่อนั้นใหญ่จากบ้านเดินทางมาลำ
ไม่ขอไปถ่ายอันนี้ก่อน
เดินไปนั่นผู้เดินมา น้องลาบอกเบิ่งในตา น้องลาบอกเบิ่งในตาพระลาอยู่ในท้องก็บอกมาน้องสองเฮาอยู่คนกันน้อง น้องโอ้ยแท้น้องโอ้ยแท้
หลังจากไป น่ากลัว